ตายแล้ว นี่ดูดิ
อุ้ยอย่างแจ่มเลยอ่ะพี่เคน
นี่พิมพ์ดูดีๆสิ ยายเนี่ยใส่กางเกงในสีเขียวปัดเลยโอ้ยอย่างแจ่ม
พี่เคน
เออน้องครับน้องครับ เออ เออเดี๋ยวน้องมานั่งที่พี่ไหมครับพอดีพี่เห็นว่าน้องใส่ส้นสูงเนี่ยดูแล้ว ถ้ายืนนานๆน่าจะเมื่อยนะครับ
ขอบคุณนะคะ พี่ใจดีจัง
ถ้างั้นก็เชิญนั่งเลยครับ <laughs> เชิญครับเชิญครับ
เออเธอเธอขึ้นรถบัสมาเนี่ยเธอจะไปลงที่ไหนเหรอ
อ๋อ ฉันจะไปลงบ้านยิ้มอ่ะ ข้างหน้านี่เอง
อ๋อ เออนี่อุ้ยเธอแต่งหน้าสวยมากเลยอ่ะนี่เธอแต่งเองหรือเปล่าหรือว่าเธอจ้างช่างแต่งหน้าสวยจังเลยอ่ะ
ฉันแต่งเอง
อุ้ยจริงเหรออุ้ยฉันน่ะอยากแต่งได้แบบนี้บ้างจังถ้างั้นฉัน ขอเบอร์เธอหน่อยได้ไหมอ่ะเผื่อแบบฉันจะชวนเธอไปนั่งร้านกาแฟอะไรแบบนี้ให้เธอสอนฉันแต่งหน้า
ได้สิ อ่ะนี่เบอร์ฉัน ถึงพอดีเลยงั้นฉันไปก่อนนะ
โอเคจ้ะบ๊ายบายนะ ไหนขอดูหน่อยดิ
เฮ้ยไม่ต้องห่วงได้มาเพียบนี่ นี่หลายภาพเลย พิมพ์ดูนี่ดิ ภาพแบบ Full เอช ดี โฟร์ เค เลยนะเห็นทุกรูขุมขน <laughs> นี่ขนาดโดนแอบถ่ายแล้วเนี่ยยังไม่รู้ตัวอีกโคตรโง่เลยว่ะ
เออนี่พี่เคนหนูได้เบอร์มาละโทรเลยไหม
เออเอาเลยเลยโทรเลยโทรเลยโทรเลย
โทรเลยเนาะ เบอร์นี้
สวัสดีค่ะ ใครคะ
นี่ ไม่ต้องรู้หรอกนะว่าเราเป็นใครอ่ะแต่เราอ่ะมีอะไรพิเศษพิเศษให้เธอดูด้วยแหละลองดูในมือถือสิ
นี่มันอะไรอ่ะ
<laughs> นี่ถ้าอยากให้คลิปนี้หายเงียบไปแล้วก็เธอก็แค่โอนเงินมาให้พวกเราจำนวนเงินน่ะก็ไม่มากหรอกนะ แลกกับศักดิ์ศรีของเธอ
ก็ได้ แต่ว่า ต้องลบคลิปต่อหน้าฉันนะ
ได้สิไม่มีปัญหาถ้าเงินถึงอ่ะ
<laughs> หวานแล้วกู
ไปเถอะพี่เคนเร็วไปรับเงินกัน
ไปเถอะ ไปรับเงินเลย มาแล้วสินะ น่ารักมาก
ลบคลิปก่อน ฉันถึงจะให้เงิน
ก็ได้ อันนี้ ลบคลิปแล้วพอใจยัง
เอาเงินมาสิ
นี่เงิน ส่วนเนี้ยตำรวจ
ฮะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
ตามตัวนานเลย ไอ้พวกขู่กรรโชกทรัพย์เนี่ย
นี่น้อง
ครับ
มีอะไรให้ดูด้วยอยากดูปะ
ครับครับ
นี่
เฮ้ยนี่มันคลิปผมนี่มันไม่
เฮ้ยเฮ้ย แน่ถ้าไม่อยากให้คลิปนี้ว่อนโซเชียลนะแกเอาเงินมามีของมีค่าอะไรเอามาให้หมด
ใช่
ไม่งั้นจะโพสต์ลงโซเชียลเดี๋ยวนี้แหละ
เอามา
ได้ได้
เอามา
ได้ครับได้ครับ
มีอะไรอีกเร็ว
เอามาอีกมีอะไรเอามาให้หมด
เหลือแค่รถแล้วครับ
รถแล้วก็เอาหมวกกันน็อกมาเลยไป
ไปก็ไปเลย
เฮ้ยอย่าอย่าอย่าเอาไปเลยไป
ไปอย่าเล่นตุกติกไปก็ไปเลยไป เฮ้ย ได้มาเยอะเว้ย <laughs> นี่ไอโฟนไอโฟนนี่นี่นี่
โอ้ยนี่หลอกง่ายว่ะ
เฮ้ยแสดงมีตังค์นะเนี่ย แกมีตังค์นะเนี่ย
ยังไงดีโพสดีไหมโพสเหมือนเดิมเลย
เออโพสเลย
พวกคุณถูกจับแล้วข้อหาคดีขู่กรรโชกทรัพย์ พวกคุณเนี่ยไปนอนในคุกสมใจอยากแน่
บ้าเลยวะเนี่ยคุณตำรวจครับอย่าเพิ่งจับพวกเรานะครับ อ๋อเล่นแบบนี้ใช่ไหมได้จะโดนปล่อยคลิปแน่ ข่าวเนี่ยรับรองว่าโด่งดังแน่น้องสาวเอ้ย
ใช่เพราะว่าฉันไม่ได้ลบคลิปจริงๆแกได้อับอายแน่
เชิญเลยเพราะว่าสามีของฉันเนี่ยเห็นหมดแล้วแล้วสามีของฉันก็เป็นตำรวจด้วยนะ
ใช่ ผมไม่ยอมให้เรื่องมันเกิดขึ้นหรอก ผมจะรวบรวมหลักฐานรวบรวมพยานแล้วก็รวบรวมผู้เสียหายรวมเป็นคดีอุกชะกัน คุณไม่รอดแน่
เฮ้ยเฮ้ยไปสอนอปล่อยปล่อยดิเฮ้ย
หวังว่าคุกจะสอนพวกเธอสองคนให้รู้ว่าความอับอายของผู้หญิงเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่จะเอามาแลกเงิน